สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ มื้อนี้มาอัดคลิปสั้นๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าบุ๋มก็มาแต่บ้าน แล้วก็มาเฮ็ดงานเนาะค่ะ มาเฮ็ดงานหาเงินนี่แหละพี่น้อง หาเงินไปเฮ็ดบ้านเนาะ บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเลย เพราะว่าบุ๋มก็เฮ็ดงานเทิงกลางวันเทิงกลางคืนเนาะค่ะ ตื่นสาย แล้วก็บ่รู้สิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังลง เพราะว่าเฮาแบบ จั่งใดแหละ หัวมันมึนตึบเลยเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิอัดคลิปอิหยังลง เพราะว่าสิว่าเฮ็ดกับข้าวหรือว่าไปหั้นไปนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้า เพราะว่าตัวเองหั้นเลิกงานดึก ตื่นสายแหน่เนาะจ้าพี่น้อง จักหน่อยเพราะว่าเพื่อตื่นขึ้นมาก็เที่ยงบ่ายแหละ จักหน่อยเพราะว่าเตรียมตัวไปเฮ็ดงานอีก ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาอัดคลิป อยากเฮ็ด อยากอัดคลิป อยากมีเวลาเฮ็ด แต่ว่าเจ้าของเวลาน้อยเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดงาน แต่ว่ามื้อนี้ <laughs> มีสิมาฆ่าน้องหมูเนาะค่ะ เป็นตาแพงอะ เป็นตาแพงคือหยังนี่ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าบุ๋มเฮ็ดงานมาตั้งแต่มาจากบ้านก็เฮ็ดงานมาก็น่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดือนหนึ่งแล้วมั้ง เดือนหนึ่งแหละ เดือนหนึ่งเดือนกว่านี่แหละ หลังจากที่ว่ามาแต่บ้านเนาะจ้ะ คนนี้บุ๋มก็มาเฮ็ดงาน ทีนี้ก็ได้เงินมาเท่าไหร่ก็หยอดกระปุกหมดเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเงินใช้ แล้วก็ต้องเอาไปใช้จ่ายอย่างบางอย่างอีกเนาะจ้ะ เพราะว่าจำเป็นก็ต้องได้ทุบเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งว่าเงินเก็บตั้งแต่กลับมาบ้านก็ได้เดือนกว่าแล้วเนาะจ้ะ สิได้จักบาท สิได้จักพัน เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็เป็นน้ำพักน้ำแฮงเฮาเนาะ <laughs> บ่อยากฆ่ามันเลย แต่ว่าก็ต้องจัดการมันจ้ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าบ่มีเงินใช้แล้ว จั่งใดก็ต้องทำใจ ต้องได้ทุบ แต่จั่งซื้อมาใหม่เนาะ บ่ได้อยากทุบ แต่สิได้จักบาท ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งเสียง ฟังเบิ่งเสียงก็ฮู้แล้วว่าเหรียญบาทล้วนๆ เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องว่าเฮาสิได้จักพัน สิได้จักบาท เรามาเตรียมสังหารหมูกันค่ะ ไม่อยากจะทำ แต่ก็ต้องทำ ทุบนี่ก็สากกระเบือ เบิ่งจ้าพี่น้อง สิได้จักบาท บุ๋มสิบ่ได้หยอดแบงค์ย่อยเนาะจ้ะ บุ๋มสิหยอดแค่แบงค์ 500 กับแบงค์พัน แต่บ่รู้ว่าสิได้เท่าไหร่ ต้องเบิ่ง ตอนแรกตั้งใจว่าประมาณ ถ้าบ่จำเป็นก็ประมาณ 2-3 เดือนก็สิทุบเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้บ่ได้ ตอนนี้ไม่ทุบไม่ได้ค่ะ หมดแล้วอ่ะ เหลือแค่นี้เองเหรอ ได้น้อยแท้ อันนี้เหรียญบาทมันก็เอาไว้ไปซื้อของให้อีเมล เหรียญบาท เหรียญบาทกับเหรียญ 5 เหรียญ 10 มานับกันว่าเฮาสิได้เท่าใด <laughs> ท่านั่งคืองามแท้วะ <laughs> มาดูกันว่าเราจะได้กี่บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ได้ 19,000 เองอะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพราะมันเพิ่งหยอด ไม่ตึงตองมึงเลย <laughs> ผิดคาด แต่ก็ดีใจเนาะจ้ะ เป็นน้ำพักน้ำแรงเฮา เป็นค่าแรงเฮา แล้วก็นับเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ได้ประมาณ 19,000 ก็หยอดมา บุ๋มก็เก็บออมมาได้ประมาณเดือนกว่าๆ นี่เนาะจ้ะ ตั้งแต่มาแต่บ้าน ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์เนาะ บุ๋มมาเฮ็ดงาน มันจำเป็นเนาะจ้าพี่น้อง บ่อยากสิทุบ ตอนแรกหั้นตั้งใจไว้ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คิดว่าปีใหม่เนาะจ้ะ สิเก็บออมไว้ฮอดปีใหม่ แล้วก็สิเมือบ้าน เพราะว่าบุ๋มยังมีภาระหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นกำแพงบ้าน บ่ว่าสิเป็นบ้านก็ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์เนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยอยากจะเฮ็ดให้มันแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็จำเป็นต้องมีอย่างอื่นเข้ามา ก็เลยต้องเอาไปใช้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บใหม่ <laughs> ผลของการอดออมเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่บุ๋มก็เสียใจหลายที่แบบว่าตอนเจ้าของเป็นวัยรุ่นเนาะ ก็ได้เงินมา ก็มีแต่เล่นแต่เที่ยวหมด บ่ค่อยเก็บ เพราะว่าคิดว่าเจ้าของบ่มีภาระ แล้วพอเจ้าของใหญ่ เพิ่งคิดได้ว่า อายุหลายขึ้น เพิ่งคิดได้ว่าเจ้าของควร เห็นคนอื่นมี เฮาก็อยากมีนำเขา เห็นคนอื่นมีเฮือน มีบ้าน มีรถ เฮาก็อยากมีนำคนอื่น สิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ต้องแบบ พอมาบืนหาช่วงนี้ก็คือมาเก็บออมตอนนี้ก็ ตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะสายเกินไป แต่ตอนนี้ก็คิดว่า เออ เพิ่งมาคิดได้ ดีแต่ยังบ่ทันได้สายเกินไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อายุส่ำนี้แล้ว เฮาก็อยากมีคือหมู่รุ่นราวคราวเดียวกัน เขาก็มีเฮือน มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวเนาะ แต่ว่าบุ๋มยังบ่ทันมีครอบครัว แต่บุ๋มก็อยากมีเฮือนเป็นของเจ้าของ อยากมีบ้าน มีรถคือคนอื่นเขาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาเกิดมาพ่อแม่บ่ได้มีให้ เฮาต้องมาหาเอาเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็พากันเก็บออมเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้หั้นหาเงินมันก็ยากแหน่ ก็คือจั่งใดก็อดทนสู้ไปนี่แหละ <laughs> ในเมื่อว่าอยู่บ้านเจ้าของมันก็บ่มีรายได้ แล้วก็บ่มีงานให้เฮ็ด ก็ต้องได้มาเฮ็ดงาน มาขออาศัยเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นเนาะจ้ะ พอได้เก็บเงินเก็บคำมาอยู่บ้านเฮา บ่เท่านั้นล่ะ บุ๋มก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบุ๋มสาวลาวสตอรี่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ เพราะว่า บุ๋มกะขอโทษขออภัยทุกๆคนเด้อค่ะ บ่ว่าคนที่มาติดตาม บ่ว่าถ้าเว้าอิหยังผิดไปหรือว่าจั่งใดกะตักเตือนกันมาได้เนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้บุ๋ม <laughs> ยอมรับอีหลีว่าเจ้าของบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิป อยากเฮ็ดคลิป แต่ว่าบ่มีเวลา เฮาน้อยเนาะจ้า เพราะว่าช่วงนี้บุ๋มก็บืนเฮ็ดงาน อยากเฮ็ดงาน อยากฟ้าวเก็บเงิน ฟ้าวมาอยู่บ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิหาคอนเทนต์ดีๆลงเนี่ย บางคนก็ว่าไร้สาระ <laughs> ไปละ